สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยครัว พาเลาะนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปมาเฮ็ดอัน เตรียมขนม ไปแจกเด็กน้อยนะครับแจกน้อย งานวันเกิดของลูกชายของน้องโบ๊ท วันเกิดใคร
นายมันเกิดบ้าง
วันเกิดน้องโบ๊ทครับ แค่สิแล้วยามใดครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวพาผมตามผมไปแล้วครับสิพาไปเบิ้งไปเลย นี่แหละครับ เขาจะเช็ดแซนด์วิช
ฟาร์มได้แก่ขนมบ้างฟาร์มเฮาส์
แซนด์วิช รูปร่างที่เฮ็ดแล้วครับ ที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็เตรียมไปจ่าย แจกให้เด็กๆนักเรียนทุกคนครับ อ่าทำงาน เจ้าของวันเกิดก็ต้องช่วยกัน อ่า
พ่อ
โอ้ยยุงกัด
ดูสิบีบมายองเนส
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มายองเนสแล้ว
มายองเนส
แล้วพ่อกระทาแบบนี้ แล้วพ่อกระทาแบบนี้ด้วย พ่อ ทามายองเนสให้มัน
พ่อจะ พ่อจะเป็นคนหนีบเห็นไหมเนี่ย หายังไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
จะ
ขั้นตอนแรกเขากับมายองเนสใส่กับขนมปังนะครับ ใส่กับขนมปังก่อน
แล้วก็ใส่ ไส้กรอกลงไป
โอ้ยลูกแม่ทำไมมัน
แล้วก็ทาแล้วก็ทำด้วย
แล้วก็มา
ซอสมะเขือเทศก่อน ซอสมะเขือเทศแล้วก็ทามายองเนสแล้วก็เอาใส่กล่องแล้วก็เย็บแค่นี้
เสร็จเสร็จพิธีเหรอ
เสร็จบริบูรณ์ จบบริบูรณ์
นี่กันเดียววะ
อืม
เรียบร้อยครับ เด็กก็จะอิ่มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยถ้ามีอิ่มก็เบิ้ลสอง
นักเรียน
เรียนอนุบาลนั่นแหละกินเยอะ ใช่ไหม
แถมปล่อยมันกินคนแรกอีก
ผู้จะปล่อยผู้จะปล่อยใครไปกินคนแรกเนี่ย
อนุบาล
ได้กินพร้อมกัน
ขนมต้องกินพร้อมกัน
เพราะว่าเข้าไปตอนเที่ยง
เข้าแถวไปเลย
กินข้าวเสร็จ น่าจะกินข้าวเสร็จพอดี
แต่ก็มีคนเดิน
ลูกลูกจะเป็นก็ต้องเป็นคนแจกให้เพื่อนๆ
ลูกไม่ต้องกิน
ใช่ ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งห่อผู้หนึ่งหนีบแล้วครับซอยกันครับ ช่วยช่วยกัน มาไว้ที่ก็ได้ วันเกิดร่วมกันนะครับสามพ่อแม่ลูก แม่เกิดวันที่สองกันยา
พ่อเกิดวันที่เก้ากันยา
พ่อเกิดที่เก้าลูกเกิดวันที่สิบห้าก็
แต่นี่
ก็เลยกันยาหมด
รวมกันมาใส่วันที่สิบห้าหมดเลย โอ้ยลูกเกิดทีหลังได้เปรียบนี่
มายองเนสใกล้หมดอ่ะ แม่มายองเนสใกล้หมดแล้วดิ
ครับ ฮอทดอก
ไส้กรอก
ฮอทดอกว่าเป็นบอกว่าไส้กรอกนะ
ฮอทดอก
ฮอทดอกแซ่บ
ฮอทดอกภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าไส้กรอกส่วนภาษาลาวเขาเอิ้นว่าดอก
ๆมั่ว
ไม่ได้มั่ว
นี่ละเฮากับเช็ดอันนี้ กับซื้อน้ำไปครับน้ำ แจกคนละอันละอัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่หยิบออกมาอ่ะ
เราจะได้เติมมายองเนส
ที่ทำสำเร็จแล้วครับที่ที่ห่อแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จัดใส่กล่องแล้วครับเนาะ ตัวช่วยครับเจ้าของวันเกิดนะครับเนี่ยดู คนหล่อๆผอมๆ
เอา
แล้ววางไว้นั่นแหละเดี๋ยวนี้
อืม
วางแถวไว้
เห็นไหม ตัดออก
อืม
อะไร อ้าว ทำไมกินก่อนเพื่อนแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้แม่ไม่ใช้อยู่แล้ว
บ่า ดูกล่องใส่นะครับดูกล่องใส่ มันสิแล้วบ่มื้อนี้หั่น แปดสิบกว่าอันครับแปดสิบเก้า นี่เขาก็เฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะเรียบร้อยครับ เก้าสิบแปด ได้เก้าสิบแปดอันครับ พร้อมกับน้ำดื่ม น้ำขวด แจกเล็กน้อยนะครับเนาะ ใส่กล่องมาใหญ่ไว้สิแล้วครับ น่ากินมากเลยครับ เด็กน้อยนักเรียนมีบ่หลายนะครับนักเรียนอยู่บ้าน มี แปดสิบสี่คนครับ รวมกับคุณครูกับ แปดสิบเก้าคนนี่แหละครับ อ่ะมือจะคอยพอกันไหมเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ